กลับไปที่เรื่องอัลไพน์อีกสักครั้งเถอะครับเมื่อวาน นักข่าวไปถามคุณทักษิณ ฝ้ากระทรวงมหาดไทยเขาเซ็นคำสั่งเพิกถอนโฉนด ที่ดินอัลไพน์แล้วนะ คุณทักษิณ จะเอาอย่างไรต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้เรื่อง มูลค่าความเสียหาย
ค่ะ
7.7 พันล้าน
ใช่ เยอะนะ
ถ้ากรมที่ดิน เขาไม่สามารถจะจ่ายชดเชยให้กับคนที่ถูกเพิกถอนโฉนดอัลไพน์ได้ ต้องไปของบกลางเนี่ยมันจะกลายเป็นอัดยายซื้อขนมยายไหมเช่นไปของบกลางจากรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง
มาจ่ายให้
แล้วมาจ่ายให้กับครอบครัวของคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะผู้ซื้อที่ดินอัลไพน์มือสุดท้าย
เออ ใช่ค่ะ
ภาพจะออกมาอย่างนั้นหรือเปล่า
นี่ไงนักข่าวเขาช่างถามดีจริง ไปดูสิคะว่าเป็นยังไงเชิญค่ะ
ไม่คงไม่ใช่หรอกครับอัดยายไม่ซื้อขนมยายเพราะว่าอัดรัฐบาลก็คืออัดรัฐบาลอัดเอกชนก็เอกชน ทีนี้ คือไอ้เรื่อง มันต้องอยู่ที่ว่ามันใครจะเป็นผู้รับโอน ถ้ากรมที่ดินเป็นผู้รับโอน ก็กรมที่ดินก็ต้องถูก ตั้งข้อหาแต่ต้นว่าการโอนที่ไม่ชอบมาแต่ต้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของวัด ที่ได้รับคืนไป วัดก็ต้องคิดว่า วัดจะ รับทรัพย์สินไปขายต่อหรือรับ วัดจะเอามาให้เช่า เพื่อเป็นการชดเชยความเสียหายหรืออะไรพวกนี้แล้ววัดก็มีรายได้อันนี้แล้วแต่ ไม่มีปัญหาแต่ละคนเราไม่รู้ว่าออปชั่นจะออกมายังไง แต่ว่า ทางอัลไพน์รับได้ทุกสถานการณ์เพราะเราไม่ยึดติด ทุกอย่างเราถือว่าเรา ได้มาโดยสุจริตเพราะไม่ได้เป็นผู้ได้มือแรกเป็นผู้ได้มือที่สอง นะ บางคนก็หาว่าเราไปโกงวัดมาซึ่งเราไม่รู้เรื่องมาซื้อมาทีหลัง ไม่ได้เป็นคนซื้อมาก่อน
โอเคก็พูดกันง่ายๆ
มือสอง
แปลไทยเป็นไทยก็คือ ยึดเอาภายก็ไม่ได้ติดอะไรจะยึดก็ยึดแต่ก็ต้องชดเชย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรม
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของคุณทักษิณ เป็นคนซื้อมือสุดท้ายไม่ใช่มือแรก
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อจากวัดไม่ได้ซื้อจากมูลนิธิแต่ไปซื้อต่อจากเขา
ไม่ได้ซื้อโดยตรงแต่มือแรก ค่ะ
ก็ในเมื่อไปซื้อต่อจากเขาไปจดทะเบียนการโอน
กรมที่ดินก็โอนให้
สำนักงานที่ดินก็รับโอนให้
ค่ะ มีหลักฐานมีเอกสารหมด
และในที่สุดถ้าบอกว่ามันผิด ใครผิด
ก็ต้องไปไล่บี้
มันก็ต้องไล่บี้แต่ที่แน่ๆ
ใช่ค่ะแต่กรมที่ดินอะ
ครอบครัวคุณทักษิณซื้อมือสุดท้ายซื้อต่อจากเขามาไม่ได้รู้เห็นไอ้อะไรที่มันผิดมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ดังนั้นต้องเยียวยา
แน่นอน
ก็ย่อเรื่องได้แค่นั้น
ค่ะ
ย่อเรื่องได้แค่นั้นจริงๆแต่เอาเถอะครับเพื่อความเข้าใจเรื่องที่ดินอัลไพน์อย่างที่กราบเรียนตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเวลาพูดถึงอัลไพน์เนี่ย ต้องเข้าใจว่ามันประกอบด้วยที่ดินสองก้อน
ค่ะ
มันประกอบด้วยที่ดินสองก้อน
ค่ะสนามกอล์ฟกับ
เราจะเอาข้อมูลที่เรานำขึ้นจอไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานขึ้นมาอธิบายกันอีกครั้งหนึ่ง
บ้าน จะได้ให้เห็นภาพชัดขึ้นเนาะ
โอเค เส้นทางบาปเอาพายช่างมันเถอะ แต่เอาเป็นว่าที่ดินของอัลไพน์แบ่งเป็นสองก้อน
แบ่งสองก้อนนะ
ก้อนที่หนึ่งเป็น
หมู่บ้านจัดสรร
ที่ตั้งของหมู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
ก้อนที่สองเป็นที่ตั้งของ
สนามกอล์ฟไง
โอเคดูซ้ายมือบนจอ
ค่ะ
ที่ดินในส่วนที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรมูลนิธิมหามกุฏซึ่งเข้าไปเป็นผู้จัดการมรดกของนางเนื่อมชำนาญชาติศักดาเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วมาขายเนี่ย
ก็ได้ขายที่ดินในส่วนนี้ให้กับบริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตท
ใช่ค่ะแล้วอภัยเรียลเอสเตทเป็นของใคร
เป็นของหมอบุญวนาสิน
ใช่ค่ะ
หมอบุญวนาสินในเวลาต่อมาได้เปลี่ยนชื่อบริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตทเป็นราชธานีพร็อพเพอร์ตี้
ใช่ค่ะ
รับทราบกันตามนี้นะนี่ส่วนหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้นถ้าบอกราชธานี Property ก็คือมาจากต้นก็คืออัลไพน์เรียลเอสเตทนั่นแหละ
และถ้าพูดถึงอัลไพน์เรียลเอสเตทก็คือหมอบุญวนาสินนั่นแหละ
อ่ะเชื่อมโยงกัน
ที่ดินตรงนั้นวันนี้มันได้กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่อยู่กันน่าจะเป็นหลัก จำไม่ได้ว่าเป็นพันครอบครัวหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะแต่มันก็ใหญ่นะ
ใหญ่อยู่แล้วก็มีคนไปซื้ออยู่แน่นอนอ่ะชาวบ้าน
คำถามก็คือ คนที่ไปซื้อ บ้านและที่ดินในหมู่บ้านจัดสรรตรงนั้น เขารู้เห็น อะไรที่มันไม่ถูกต้องด้วยหรือไม่ถ้ามีการยึดคืนเอาพายจะดูแลประชาชนกลุ่มนั้นอย่างไรอันนี้ก็เป็นประเด็นทั้งในทางกฎหมายและทั้งในทางสังคมเลยนะ
เยียวยา ค่ะ
ที่ดินอีกก้อนหนึ่งเป็นที่ดินที่เป็นที่ตั้งของสนามกอล์ฟ
ที่เกี่ยวพันกับครอบครัวชินวัตรนี่แหละ
มูลนิธิขายให้กับ
ขายให้กับทางอัลไพน์กอล์ฟค่ะบริษัทอัลไพน์กอล์ฟค่ะ
แอนด์สปอร์ตคลับ
ค่ะ
โอเค อัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับเป็นของใคร
อัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับเป็นของป๋าเหนาะป๋าเหนาะคือใครก็คุณเสนาะเทียนทอง
เนาะ แอนเดอะกวน
แอนเดอะกวนมีคุณชูชีพ
ชูชีพหานสวัสดิ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็เฮียเพ้ง
กรีบค่ะ
พงศักดิ์รักตะพงไพศาลเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
รัตพงษ์ไพศาล ค่ะ
ในเวลาต่อมาปาเนาะก็เอาที่ดินตรงสนามกอล์ฟไปขายต่อให้กับหญิงอ้อคุณหญิงพจมาน
คุณหญิงพจมานชินวัตรเมื่อปี 2540 ในราคา 500 ล้านจากซื้อมา 130 ล้านก็ไปขาย 500 ล้าน
ก็นับจากวันที่หญิงอ้อซื้อเอาพายก็กลายเป็นประเด็นเดือดทางการเมืองมันเป็นธรรมชาติและมันเป็นธรรมดา
ใช่ค่ะ
รับทราบกันตามนี้เข้าใจแล้วนะครับเมื่อพูดถึงที่ดินเอาพายขอให้แยกแยะเป็นสองก้อน
นี่แหละค่ะ
สังคมทั้งสังคมเทไปที่สนามกอล์ฟว่ากันที่จริงเนี่ยมันยังมีอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของหมู่บ้านจัดสรร
หมอบุญหมอบุญ
เป็นเรื่องของหมอบุญเป็นเรื่องของประชาชนอีกกลุ่มเบลเลอร์เทอร์แหละที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเลย
ค่ะ
ไอ้ที่เกี่ยวข้องกับบุคคล ในแวดวงการเมืองก็เฉพาะในส่วนของสนามกอล์ฟเท่านั้น
แต่ถ้าไล่บี้มันต้องโดนทั้งสองก้อน
ถูกต้อง
มันต้องโดนทั้งคู่
จะเยียวยากันอย่างไรถ้าเยียวยา
ก็เยียวยาทั้งคู่
หมู่บ้านจัดสรรก็ต้องเยียวยาสนามกอล์ฟถ้าดูแลสนามกอล์ฟก็ต้องดูแลหมู่บ้านจัดสรร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โจทย์ของใครครับเนี่ย
พักก่อน
โจทย์ของใครครับเนี่ย
โจทย์ของใครจุดจุดจุด
ว่ากันว่ากรมที่ดินเขาคำนวณในเบื้องต้นถ้าจะต้องชดใช้ความเสียหายแก่ผู้สุจริตนะ
ผู้สุจริตได้มาจากที่ดิน
แก่ผู้สุจริตนะ
ค่ะ
ตัวเลขอยู่ที่ 7,700
7,700 ล้านนะตัวเลขเต็มๆ